พระเอกก็มีความคล้ายท่านโหในปรปักษ์จำนนด้วยนะคะ
ที่สำคัญนะคะคือยังมีความ
เขาจะเป็นเหมือนบุรุษผู้ร้องขอความรักจ้าเฮ้ยแค่แบบแค่คิดก็ฟินแล้วอะ
ใช่เลย ว่าพระเอกคลั่งรักมาแล้วอีกหนึ่งจ้า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ล้วงลับตำหนักแตก
ล้วงลับตำหนักแตกวีค่ะ
จอยค่ะวันนี้ก็จะเป็น EP 2 แล้วนะคะที่เรากลับมาพบกันนะคะ EP นี้นะคะเราก็จะมาเมาท์มอยกันถึงเรื่องที่ทำให้เราอยากอ่านแสนชังนิรันดร์รักกันนะคะเรียกว่า EP นี้จะเป็นเหมือน EP ป้ายยากันไปเลยทีเดียวนะคะ
หลายๆท่านก็คงจะได้ pre-order เรื่องนี้กันไปแล้วนะคะ เรื่องนี้ปกสวยมาก
อุ๊ยแค่เราเห็นก็รู้สึกว่ากรี๊ดแล้วอะ
ใช่
รู้สึกแบบถูกใจเนาะ
คิดว่า หลายคนคงจะโดนตกเพราะปกกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะก็เดี๋ยว วันนี้เราก็จะมาเมาท์มอยกันว่าเฮ้ยเรื่องนี้น่าสนใจหรือว่ามีความสนุกตรงไหนซ่อนอยู่กันบ้างนะคะ
เรื่องที่หนึ่งผู้เขียนเรื่องนี้คือท่านเผิงไหลเค่อคนเขียนเดียวกับปรปักษ์จำนนและข้าผู้นี้วาสนาดีเกินใครค่ะ
ก็คือผู้สร้างท่านโหแล้วก็พี่ใหญ่เผยนะคะให้เข้ามาสู่ในใจของสหายทุกๆท่านเลยนะคะน่าจะแบบติดอันดับหนึ่งแน่นอนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ โดยที่เรื่องนี้นะคะจะมีความเข้มข้นกว่ามากแล้วก็มีน้ำตาคลอบ้างในบางช่วงค่ะ
ค่ะก็คือน่าจะอินไปกับความรักของพระนางด้วยเนาะแต่จอยมั่นใจว่าเล่มเนี้ยถ้าอ่านจบแล้วอะยิ้มไม่หุบแน่นอนเลยค่ะ มาต่อกันเรื่องที่2เลยนะคะพระเอกสายคลั่งรักเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าน่าจะยืนหนึ่งในใจสหายทุกๆคนกันจริงๆเพราะว่าไม่ว่าจะออกมากี่เล่มต่อกี่เล่มเนี่ยก็น่าจะแบบฮอตฮิตติดชาร์ตกันอยู่ตลอดนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างเรื่องนี้แสนชังนิรันดร์รักพระเอกก็มีความคล้ายท่านโหในปรปักษ์จำนนด้วยนะคะก็คือจะมีทั้งความดุดัน
ดุดันแล้วก็เย็นชาที่สำคัญนะคะคือยังมีความ
อื้อหือเนี่ยต้องบอกก่อนว่าต้องไปลองติดตามว่าจะอื้อหือยังไงจะอื้อหือเหมือนปรปักษ์จำนนไหมหรือจะอื้อหือในรูปแบบใหม่ของแสนชังนิรันดร์รักกันนะคะ
ป่า
แต่ช่วงหลังๆอย่างของพระเอกเล่มเนี้ยเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยนะน้องวิเพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนบุรุษผู้ร้องขอความรักจ้า
ใช่ ใช่เลย
เฮ้ยแค่แบบแค่คิดก็ฟินแล้วอะรู้สึกแบบตัวเองรู้สึกแบบฉันเป็นนางเอกอะไม่ตอนนี้ฉันเป็นแล้วนะฉันยังไม่อยากแล้วฉันเป็นแล้วเนาะ
อยากเป็นนางเอก เอาละค่ะอย่างนั้นนะคะสหายทุกท่านต้องจดไว้เลยนะคะว่าพระเอกคลั่งรักมาแล้วอีกหนึ่งจ้า มาต่อกันที่เรื่องที่3นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวสองชาติ ก็คือชาติแรกเนี่ยพระเอกเย็นชาหนักมาก แล้วก็นางเอกเนี่ยมีเหตุให้ต้องตาย พอตายไปแล้วเนี่ยลูกชายยังมาปาดคอฆ่าตัวตายต่อหน้าพ่ออีก
อืม โอ้ยฆ่าตัวตายแค่ฟังรู้สึกแบบมีความเจ็บปวดในใจเหมือนกันเนาะ
ใช่นางเอกก็เลยแค้นมาก พออย่างนี้แล้ว
เออ
แล้วพอนางได้มีโอกาสกลับมาเกิดใหม่ เป็นตัวเองในช่วงที่เพิ่งแต่งงานอะไรเงี้ย นางก็เลยอยากจะเลือกดำเนินชีวิตแบบใหม่ค่ะ
เรื่องที่4พอได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งองค์แม่ก็ประทับเลยจ้าเพราะว่าหลังจากที่เย็นชาใส่ฉันใช่ไหมพอกลับมาครั้งเนี้ยฉันก็กลับมาเย็นชาใส่พระเอกบ้างนะคะ
แต่นางเอกของเราเนี่ยไม่ได้คิดจะแก้แค้นนะคะ แค่อยากจะหย่ากับพระเอกเพราะนางไม่อยากใช้ชีวิตแบบชาติก่อนแล้ว
น้องวิเมาส์ถึงตัวนางเอกไปแล้วเดี๋ยวพี่เมาส์ตัวของพระเอกบ้างว่าเฮ้ยจุดมุ่งหมายในการที่เขายอมแต่งงานเนี่ยก็มีจุดมุ่งหมายเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาอะเหมือนแบบอยากได้ตำแหน่งที่สูงสูงแล้วก็อยากครอบครองแผ่นดินนี้ด้วยพอชาติเนี้ยกลับมาเจอนางเอกที่แบบดูเปลี่ยนไปอะดูแบบเฮ้ยทำไมมาเย็นชาใส่เขาล่ะจากที่แบบ ไม่ได้สนใจในชาติก่อนชาติเนี้ยเขาก็เลยกลับมาแบบมีความสนใจเกิดขึ้นด้วยนะคะ
ใช่พอเขาไม่สนใจสนใจเขาเฉยเลย เรื่องที่ 5 อย่างที่บอกไปนะคะว่าพระนางเรื่องนี้เขามีลูกกันตั้งแต่ชาติก่อนแล้ว ในชาติใหม่นี้นางเอกก็มีลูกเหมือนกันค่ะ แต่ไม่ใช่ลูกแท้ๆนะคะ เป็นเด็กที่นางไปขอมาเลี้ยงจากวัด
แล้วก็หน้าตาก็คือจะเหมือนกับลูกชายนางเองเมื่อชาติที่แล้วเลยใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่
จะมีความทั้งฉลาดด้วยแล้วก็จะเชื่อฟังแม่มากด้วยนะคะ
บอกเลยนะคะว่าอ่านแล้วจะต้องยิ่งหลงรักเพราะว่าเด็กคนนี้น่ารักมาก
เรื่องที่6นะคะความรักในเรื่องนี้ก็คือจะยิ่งอ่านแล้วก็จะยิ่งซาบซึ้งไปก็จะมีความแบบเจ็บปวดหน่วงๆเป็นระยะมีความแบบ
ใช่ ใช่
จึกๆในหัวใจ
จึกเลย
ใช่เพราะว่าคนหนึ่งก็คือใจแข็งแล้วก็ไม่ลืมอดีต
อันนี้นางเอกนั่นเอง
ใช่ค่ะแล้วส่วนอีกคนนึงก็คือจะมีความแบบเป็นผู้ร้องขอความรักมีความทั้งคอยคิดถึงคอยเป็นห่วงอยู่ตลอดเวลา
แน่นอนว่าคือพระเอก
ใช่ถ้าเรามาเจอแบบผู้ชายที่แบบร้องขอความรักจากเรานี่เราคงฟินกันน่าดูเลยน้องวิ
ใช่ถ้าเจอในชีวิตจริงพี่เอาไงคะ
พุ่งเข้าใส่แน่นอนเลยค่ะ
เรื่องที่ 7 เรื่องนี้นอกจากความรักจะเข้มข้นแล้วก็ยังมีเรื่องราวการเมืองที่เข้มข้นด้วยค่ะเพราะว่านางเอกเนี่ยเป็นท่านหญิงซึ่งมีพ่อเป็นผู้ปกครองแคว้น
อ๋อ อ๋ออย่างเรื่องนี้ก็คือจะเป็นยุคที่เหมือนแบบมีพื้นที่ในการปกครองตนเองนะคะ
ใช่เรียกว่ายุคอ๋องแล้วก็ราชสำนักเนี่ยเขาต้องการจะยึดพื้นที่แผ่นดินคืนไป
เรื่องที่ 8 แสนชังนิรันดร์รักมี 3 เล่มจบออกพร้อมกันอีกทั้งเรายังได้นักวาดใหม่มาวาดให้กับปกทั้ง 3 ปกของเราด้วยโดยทั้ง 3 ปกเนี่ยค่ะน้องวิก็คือจะ สื่อถึงนางเอกทั้ง 3 เล่มเลยหนึ่งอะค่ะก็จะเป็นท่านนางเอกที่เป็นท่านหญิง
ใช่ค่ะ
ถ้าดูจากรูปอะจะเห็นถึงความแบบมีความแข็งแกร่งดุจดั่งนางพญาเลย
ใช่
ยิ่งโทนสีแดงๆนะรู้สึกถึงแบบ เชิดอะสวยเลิศเชิดหญิงอะไรประมาณนี้เลยนะคะ
ใช่ แล้วปกหนึ่งนี่คือสวยมาก
หุยแบบพี่เห็นครั้งแรกแบบ
เห็นแล้วแบบต้องหยิบแน่นอนอยู่
ใช่ แค่เห็นครั้งแรกเหมือนกันมีความแบบกรีดร้องว่าเฮ้ยชอบอะชอบมากเลยชอบปกก่อน
ส่วนเล่มสองนะคะจะเป็นนางเอกที่แบบ เป็นฉากที่นางเอกไปดันด้นหาตัวยาเพื่อมาทำสมุนไพรรักษาคน
อ่า
ซึ่งในตัวเนี้ยเล่มเนี้ยก็คือจะมีแบบความแบบแววตาเศร้านิดนึงมีความหวั่นไหวในแววตา
แล้วพอมาเล่มจบนะคะเล่มที่3ก็จะเป็นฉากที่นางเอก หวนนึกถึงรักแรก
ใช่
ที่เขานึกถึงผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเคยเหมือนร้องขอว่าเหมือนให้ช่วยลูกนกหน่อยแล้วผู้ชายคนนั้นก็เหมือนแบบสามารถช่วยลูกนกมาได้ด้วยนะคะก็จะเห็นเป็นสีหน้าที่แบบดูมีความสุข
ส่วนว่าผู้ชายคนนั้นจะใช่พระเอกไหมนะ
ต้องรอติดตามนะคะ มาถึงเรื่องสุดท้ายนะคะเพื่อให้สมกับการที่เราล้วงลับข้อมูลจากใต้โต๊ะท่านกองบกมาวันนี้พี่ได้ไปมุดใต้โต๊ะท่านกองบกมาด้วยแล้วก็ได้รับ
ทุ่มเทมาก
ใช่ทรัพย์สมบัติที่มีค่ามัน1ชิ้นแต่ว่ามีหลายแผ่นอยู่นะ เพราะว่าอันนี้มันน่าจะเป็นรหัสลับของเขาเพราะเขาเขียนเหมือนมี short note ไว้ข้างในด้วย
อืม
ว่าเหมือนแบบเป็นเลขหน้าก็เลยคิดว่าน่าจะสำคัญกับสหายนักอ่านก็เลยเหมือนแบบอยากเอามาเมาท์มอยให้ฟังเขามีเลขหน้าแบบเล่ม1เลขหน้า46เลขหน้า116เลขหน้า130
ขอดูก่อนคืออันนี้น่าจะเป็นหน้าตอนทำต้นฉบับค่ะคือถ้าเกิดจะเป็นเล่มเนี่ยอาจจะแบบคูณสอง
อ๋ องั้นแปลว่าเดี๋ยวถ้านักอ่านได้รับเล่มจริงก็เอาเลขที่เมื่อกี้บอกไปอ่ะแล้วก็คูณ2ไว้นะคะว่าจะมี ประโยคหรือฉากอะไรยังไงบ้าง ก็เดี๋ยว
จะชวนฟินใช่ไหม
ใช่เพราะลองดูขอแบบหน้า130ก่อน
อืม
หน้า130ที่ท่านกองบกทำข้อมูลเนาะเขามีแบบประโยคข้อความบางอย่างว่าแบบขออ่านได้ไหมอ่านแบบเหมือนเมามอยกันคร่าวๆหญิงสาวอยากเบี่ยงกายหนีการสัมผัสของเขาแต่นางไม่อาจหลบเลี่ยงได้สองมือของบุรุษผู้นั้นมิได้ผ่าจากตัวนางเลยวิขอหยุดพักแบบใจเต้นนะใจเต้นแรง
ใส่เต้นแรงขึ้นทันทีเหมือนเป็นนางเอก
ใช่ ใช่เพราะว่าเหมือนเป็นนางเอกแล้วก็แบบภาพในหัวมาเริ่มมาแล้วในทางกลับกันยังกำมือเข้าหากันเบาๆกุมสองไหล่ใต้เสื้อคลุมของนางไว้แล้วก้มศีรษะลงวางไปทางบึกบึนเกี้ยงเกาถูไถกับเรือนผมนางแกฉันไม่ไหวอ่ะ หนาวหรือไม่หุยมีความถามมีคำถามด้วยมีคำถาม เขายื่นริมฝีปากแนบชิดใบหูที่ขนอ่อนดูเกลียวของหญิงสาวโอ๊ยฉันเขินเองอะ แล้วก็กระซิบถามนางด้วยน้ำเสียงแสนอ่อนโยนเอาเท่านี้พอดีกว่าเนาะ
พอเถอะเขิน
เอาเป็นแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มให้กับสหายทุกๆท่าน แล้วก็เดี๋ยวไปตามรหัสที่จอยบอกไปเมื่อกี้นี้เนาะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ทั้งภาพปกภาพบล็อก หรือว่าทดลองอ่านที่สหายได้อ่านกันมาแล้ว อีกทั้งข้อมูลที่เราสองคนนำมาฝากกัน ก็น่าจะทำให้ยิ่งอดใจกันไม่ไหวแล้วนะคะ
ค่ะสำหรับสหายท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งให้เราด้วยแล้วพบกันใหม่
กริ๊งกริ๊ง
EP หน้าค่ะ
บ๊ายบาย